สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มากินก้อยกินลาบอีกแล้วท่านผู้ชมขาประจำ อยู่อุดรท่านผู้ชม นี่ร้านลุงงอกท่านผู้ชมเลย อยู่หน้าตลาดนิคมสองข้างๆโรงแรมท่านผู้ชม นิยม เอช ที เอ็น ท่านผู้ชมเลย มามาขาประจำนี่วันนี้ สั่งลาบ ลาบขมแซ่บๆอันนี้อูเพลี้ยท่านผู้ชมอูเพลี้ย
ครับผมว่า
แล้วก็สิยังอ่า
ย่างเสือ
ย่างเสือ อันนี้ของเด็ดท่านผู้ชมเลยแจ่วดี แซ่บๆท่านผู้ชมมามาแซ่บๆกันตัวระยะห่างท่านผู้ชม
อย่างนี้เดียวดี
บรรยากาศยามแลงๆเนาะ อยู่อุดร ตรงข้ามกับอ่า บิ๊กซีนะท่านผู้ชมตรงข้ามบิ๊กซีอันนี้ก็พริกกระเทียม
ดูสิ
มามามา
จัดนะลองกันพี่น้องเลยนะมาเลย
อุ้ยท่านผู้ชม สิลองลาบก่อนนะลาบขมนี่ลาบเลือดท่านผู้ชมมา
โอ้โห ลาบลาบเพื่อเทียบใหม่
อ่า ขาประจำเลยท่านผู้ชม มามามา อุ้ย
คือต้องถาม เอฟ ซี คนไทยแหละว่า อ่า ร้านลุงวองเนี่ย หาคนอุดรน่ะใครเคยมากินแหน่เนาะร้านลุงวอง
แมน
เนี่ยคนอุดรฮู้บ่เนี่ยตรงหน้าบิ๊กซี
อู้คักขนาดท่านผู้ชม นี่
โอ้
อำลำนี่อันนี้คือแจ่วดีท่านผู้ชมแจ่วดีสดๆแท้ๆล้วนๆเลย
โอ้
อันนี้คักขนาดนี่แหละดีของแท้ท่านผู้ชมมักแห้ง อันนี้อูเพียท่านผู้ชม เพีย แต่ว่าลาบนี่โอ้คักขนาด
ทักมา
อืม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อื้อหือ
อืม ลองซดอูเพียท่านผู้ชม นะ
คือเบียร์กับออมเนี่ยอันเดียวกันบ่
บ่แล้ว
หือ
บ่อันเดียวได้ต่างเลยอูเพีย อูเพียเนี่ย ใส่ผักอีเลิศเด้
โอ้
ใส่เพียแต่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ไอ้ข้าวเบื่อไอ้ข้าวคั่ว
อืมผักออมไม่ใช่
อืม นั่น
เดี๋ยว ลองข้าวเหนียวจำเจียว
โอ้ท่านผู้ชมเลย คักแห้งท่านผู้ชม เพราะว่าขาประจำเลยมากินสองสามเถื่อพี่น้องติดใจแห้ง แซ่บ ร้านลุงหงอก มาคำใหญ่ๆ
คือสำหรับใครที่มักลาบนะ มาอุดรเนี่ยอยากให้มาลองนะ
อืม
ร้านลุงหงอกเพิ่นจะเปิดทุกมื้อนะมันเปิดช่วงเวลาสี่โมงแลง
แม่น
สี่โมงครึ่งเพิ่นขายเริ่มขายแล้ว
ยามแลงๆครับ
อยากให้มาลอง
ตรงข้ามกับตรงข้ามกับบิ๊กซี
อยากให้มาลองเบิ่งนะ
แล้วก็ต้นหน้าโรงแรมเลยเนี่ยท่านผู้ชมโรงแรมเนี่ย นิยม E เอ่อนิยม A
เอส เอส ที เอ
T N เออ อืม A T N A T N บ่เลย S T N อืม
ผมสั่งต้มไว้เนาะ
อืม เรือย่างเสือท่านผู้ชมย่างเสือเสือย่าง กินถ่าน คักขนาด อันนี้ผักเพิ่น ผักกับ อันนี้ผักอีเลิศ อูเพียโอ้คักขนาด ท่านผู้ชมเอ้ย ทำยังไง
จับ คือสำหรับคนที่มักนะ บอกเลยว่าแซ่บ
อืม
แล้วก็เนี่ยเวลาเราสั่งเนี่ย ถ้าบ่มักเลือดเราสามารถบอกลุงหงอกได้
แม่น แล้วแต่ผู้มักเดะ ถ้าเรามักใส่เลือดเขาก็สั่งเลาเลาก็จัดให้เลย โอ้คัก ว่าคมคักอีหลี ขอซดก่อนนะ มักแรงท่านผู้ชม แซ่บเลาเฮ็ด
อืม
อื้อหือ อุเพีย
โอ้ อันนี้ย่าง
ย่างเสือ จำๆเลย
บ่ลืมกินน้ำชา
น้ำซ่าป่ะ เสือย่างเสือท่านผู้ชม บ่ได้เห็นเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า ผมมีมันตั้งกล้อง อืม แจ่วดีๆนะหวานช่วยๆท่านผู้ชม คักขนาด กินน้ำตาก่อน แจ่วดี
อืม
อยู่ที่กับถนนใหญ่ครับเนาะ
สาวลาวพาผู้บ่าวไทยกินข้าวปากเซ แซ่บไหม
อืม
โอ้บรรยากาศบ่ร้อนเด้มื้อนี้
คักเลยเสีย
นี่ด้วยความที่อากาศมันบ่ร้อนแล้วก็โดยที่แบบปลายปลายปลายหนาวนี่เราบ่ต้องใช้พัดลมนะเวลากินข้าวนะแบบอากาศดี
ลมเย็นว่อยๆเลยท่านผู้ชมยามแลงๆ โอ้ อันนี้ก็แซ่บคัก อู้หอมลำเลย สุดยอดเลย คำใหญ่ๆ
ไงเด้อว่า
อืม ง่ายๆเลย
หน่อยแหน่
บ่แล้วมันสิบ่อิ่ม อืม
เนาะ
จั่งใดย่างเสือกิน
เหนียว
เหนียวบ่
อืม
อืม อันนี้เป็นดีของแท้นะท่านผู้ชมมันสิหวาน ดีของแท้เลย
อืม แล้วก็สิลองก้อยบ่ใส่เลือด
หือ
ลองก้อยบ่ใส่เลือด
อืม
เนาะ
ก้อยบ่ใส่เลือด
แม่น
สั่งอีกบ่
อืม
กินเบิดบ่ล่ะ อู้อูเพียนี่คักขนาดทำสด
คักบ่
แซ่บ
ของแซ่บอย่างเดียวจ้ะ
อืม คัก บ่สิแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาที่นี่เขาจนเบิดล่ะ ครับ
เฮาสั่งบ่ใส่เลือด คือสำหรับท่านใดที่จะมา ทำงานที่อุดรนะฮะจุดเนี้ย มีที่พักแบบนี้ มองกินข้าวนะ
แม่น
สะดวกเลย คือถ้ามากินก่อนกินหลังอาหารตามสั่งนี่
อันนี้อยู่อ่า จักเป็นแยกอีหยังบ่จักเด้อเป็นสี่แยกเนาะ
คือที่แยกจะไป สกลนคร
อืม แล้วก็ตรงข้ามกับไอ้บิ๊กซีเลยท่านผู้ชม ตรงข้ามบิ๊กซี ด้านหลังก็จะเป็นอ่าโรงแรมกับอ่าตลาด
ถ้ามาจากถนนมิตรภาพแยกบ้านจันทร์ให้เลี้ยวให้เลี้ยวขวา ไปทางหนองคาย แต่เราจะเลี้ยวเข้ามาทางเข้าเมือง
แม่น
สี่แยก
สุดยอดครับผู้ชมแซ่บ เยี่ยมแซ่บ แซ่บหลาย อูเพียแซ่บหลายท่านผู้ชม น้ำก็บ่เหลือ
ของมีนมีเงินดอก
อืม
ของเราของเด็กมัน
เอาวะ
คุณอาตอนบ่กินจำเลือด เพราะว่ามันนัวเด้ นัวนัว ป้าทำชมเลยแซ่บ ร้านประจำ มากินสองสามรอบแล้วท่านผู้ชมเพราะว่า มายามใดก็ต้องมากินร้านนี้ท่านผู้ชมแซ่บแห้งมื้อนี้ คักหลายสามเมนูมื้อนี้ มีก้อยเอ้ยมีลาบ
กินข้าวบ่มี
ย่างเนื้อเสือ อุเพียทำสมแซ่บหลายแซ่บแห้ง อิ่มน้ำสำราญท่านผู้ชม สำหรับนี่ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ
ครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อเพราะว่าร้านร้านเหล้านี่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเนาะท่านผู้ชม บิ๊กซี อ่าอุดรเนาะ
อุดร
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ